โชคจะตั้งมาตรฐานโชคเลยว่าถูกที่เขาผิดที่เรา เวลาคิดงี้ปุ๊บนะไม่อาฆาตไม่แค้นไม่เจ็บ แต่ถ้าไปโทษแต่คนอื่นนะแม่งเจ็บแล้วก็ทุกข์เอง แล้วที่สำคัญนะปัญหาของคนอื่นนะครับเราแก้ไม่ได้ แต่เราเจ็บกับมันซะแล้ว แต่เวลามันบอกว่ากูผิดที่กูเองกูยอมแก้ตัวเองแสดงว่ากูมีหนทางแก้ แต่กระซิบนะรวยแล้วพูดที่อะไรก็ได้เราไม่มีจะแดกสิ ก็เครียดแค้นแทนคนอื่นเหมือนกัน อ่า เมื่อได้แหละเมื่อเราลอกทิศของบ้านหมายเลขเก้าใช่ไหมครับคราวนี้เราลอกดวงบ้านตำแหน่งของดวงบ้านลงไปตามทิศก็ลอกจากอะไร เห็นไหมครับพี่จับอะไรก่อนเลยประธาน ดูเทียบกับแผ่นม่วงที่นิ้วโชคเห็นไหม เนี่ยเขียนประธานลงไปก่อนเลยประธานก็เป็นอะไรหกพิฆาตห้าผีมรณะ อายุภัยพิบัติเจริญหมอแล้วนั่นมันจะวนอย่างนี้เลยเห็นไหมครับ แสดงว่าโจทย์ของพี่ตอนนี้คือพยายามลอกแผ่นม่วงให้ถูกก่อนไม่มั่นใจค่อยแหงนหน้าดูจอทีวีนะครับมันเป็นการฝึกให้พี่คิดตามและทำตามได้ไหม พี่ครับประธานอยู่ที่ใต้ก่อนเลย พี่ง่ายๆพี่สาวนิ้วจิ้มไปเรื่อยๆเรื่อยๆขยับไปเรื่อยๆไม่ใช่อะไรตำแหน่งดวงบ้านกับทิศดวงบ้านมันจะตรงกันเป๊ะมันจะง่ายแต่เวลาเป็นตำแหน่งคนเนี่ยแม่งยากแล้ว
อย่างที่เขาบอกว่าให้ออกจากบ้านนี่ก็คือคนราศีทิศตะวันออกจะไปอยู่บ้านที่เป็นทิศตะวันตก
ตกไม่ได้
เขาก็ให้ออกเลยไง
ถูกต้อง พี่ครับ โหดร้ายมาก จริงๆอะกระจอกกระจอกไร้สาระ มันมีวิธีแก้มีต่างๆแต่เผอิญว่ามันทำให้วิชาดูศักดิ์สิทธิ์เขาพยายามจะทำให้รู้สึกว่าเขาเจ๋งและเด็ดขาด แต่จริงๆแล้วแม่งห่วยแตก โชคยังไม่ใช้เลย หน้างานจริงโชคก็ไม่ได้ใช้นะ
แต่ก็มีบางคนก็
หากินเลย
ไม่ใช่ฮะบางคนก็สินแสบอกงี้ก็เชิญสินแสออกจากบ้านเลยเหมือนกันจ่ายตังค์ไปแล้วด้วย
ใช่มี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 
สุดๆเหมือนกัน
บางคนตะเพิดออกเลยนะ
ครับ
อันนี้เราเรียกว่าตำแหน่งดวง ดวงบ้านดวงบ้านดวงบ้านต่อไป โจทย์คน เราจะลงดวงคนเผอิญว่าโชคกำหนดไว้ว่าดวงคนผู้ชายเกิด สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เปิดแผ่นหลังเลย สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ผู้ชายเป็นเลข สี่ แสดงว่าพี่เขียนที่หัวกระดาษของพี่ไว้ว่าผู้ชายเกิด สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เป็นคนหมายเลขสี่บ้านอะไรบ้านชุน ใช่ไหม
อ๋อจริงๆเราก็ดูจากในนี้ได้เลยใช่ไหม
ใช่ครับผมโชคสรุปให้เลยเนี่ยเลขสี่
มีทั้ง
พี่ครับดูเนี่ยเลขสี่อันนี้ใช่ไหม
เลขสี่ชุน
เนี่ยก็ชุนอันนี้ก็มุมเดียวเลขสี่ของพี่ก็มุมนี้เห็นไหม นี่เลขสี่แสดงว่าอันเนี้ยยากยากแล้วนะ เพราะไม่ตรงกับทิศบ้าน คราวนี้พี่ลองดูนะครับพี่ต้องดูนะว่า เนี่ยภัยพิบัติพวกนี้นะครับยึดก่อนเลยประธานอยู่ทิศอะไร
บ้าน
ออกเฉียงใต้ไหมประธานอยู่ออกเฉียงใต้ไหมพี่ต้องลงตำแหน่งดวงคนนะประธานในตำแหน่งคนมุมล่างขวาที่ทิศออกเฉียงใต้ในชาร์ตบ้าน
อืมโอเค
มันไม่ตรงกันแล้วเห็นไหม นั่นแหละพี่จะต้องค่อยๆอะไรรู้ไหมนิ้วจิ้ม ถ้าวางแผ่นม่วงแล้วนิ้วจิ้มนิ้วชี้นิ้วชี้นิ้วนางเอ้ยมือข้างซ้ายจิ้มประธานให้ตรงกับ เอส อี ในแปลนบ้านแล้วก็ขยับนิ้วไปอีก ก็ตำแหน่งหมอทิศ S ถ้านิ้วขยับเขียนเสร็จนิ้วขยับไปแต่ละช่องมันจะไม่หลง
ไปทางเข็มนาฬิกา
ตามเข็มไปเลย
โอเค
ตอนนี้เอาใหม่ๆเอาใหม่ก่อนทุกคนเขียนตำแหน่งประธานในตำแหน่งคนนะมุมล่างขวานะที่ทิศ เอส อี ในแปลนบ้านพี่ เขียนได้ยัง เขียนได้แล้วใช่ไหมครับต่อไปขยับเป็นทิศใต้เป็นหมอเห็นไหมก็ลงหมอ ในทิศใต้ของแปลนบ้าน แต่ตำแหน่งดวงคน ถ้าหมอเสร็จแล้วต่อไปห้าผีลงที่ เอส ดับเบิลยู ในแปลนบ้าน
ตำแหน่ง บ้านซ้าย
อ๋อไม่ไม่จำเป็นต้องอยู่ตรงกลางต้องอยู่ตรงกลาง
พี่ครับตำแหน่งดวงคนไม่ตรงกับดวงบ้านในทิศจริงนะพี่ต้องเอาดวงดวงของคนน่ะมาลงให้ตรงกับทิศบ้าน
ตรงนี้ก็คือ เอส อี เอส อี อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะพี่ก็ใส่ประธานตรงนี้ ใช่ค่ะแต่ทีนี้คือดวงบ้านถือว่าไม่ดวงคนถือว่า ไม่ไม่ไม่
พี่ครับเห็นไหมลองตรวจสอบคำตอบตามนี้ไหม
อันนี้จะเป็น
ก็คือดูบ้านคุณนะคะ
อันชุน
ก็จะเป็นประธานคือตัวแรก แล้วต่อไปก็คือคำว่า S ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นหมอ
เดี๋ยวเดี๋ยวมรณะอยู่ไหน
หมอ
ทิศอะไร
หมออยู่ตรง S W
แล้วนี่อะไร
หมออยู่ตรง S ค่ะพี่ หมออยู่ตรง S เออหมออยู่
เอ็น อี นี่ไม่เหรอครับ
ขวามือนะหมออยู่ตรง S ขวามือ
มรณะ
พี่ชายโชคขออนุญาตนะ ประธานอยู่ไหนนิ้วจิ้มจิ้ม ทิศอะไร เอส อี อยู่นี่ใช่ไหมครับเขียนเสร็จแล้วใช่ไหมขยับนิ้วมา ก็มาเขียนหมอ ขยับนะเสร็จแล้วก็ขยับนิ้วมาอีกเป็นห้าผี ขยับนิ้วมาอีกเป็นหกพิฆาตขยับนิ้วมาอีกเป็นภัยพิบัติขยับมาเป็นเจริญตอนขยับเจริญก็เป็นมรณะถูกต้อง ลงไปก็เป็นอายุ
พี่ดูก่อนพี่คือบ้านที่หนึ่ง
ใช่ใช่ค่ะ
ถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วคือ เอส อี อันนี้อันนี้เอส
ก็คือประธาน
อีประธานใช่
โอเค ใช่แล้ว
ประธานนะ
อ่ะลองตำแหน่งบ้านดู
อันนี้ใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่ค่ะคือตำแหน่งบ้าน อ่ะไม่เป็นไรเป็น
แล้วแต่ทิกใครเลยได้
อันต่อไปเป็น เอ็น ที ใช่ไหมคะเป็นอะไรเป็นโซนที่แบบก็อยู่ตรงนี้
ใช่ค่ะ ของ
เขียน
มงคลเหรอคะ
ใช่ค่ะ
พี่ครับใครที่เขียนเสร็จแล้วดู พี่เห็นไหมครับว่า
ดูหน้าบ้านเป็น
บ้านเป็นหมายเลขฮวงจุ้ยอะไร
เก้า
เก้าพี่ก็เขียนไว้นะบ้านหมายเลขฮวงจุ้ยเก้าคนเป็นหมายเลขฮวงจุ้ยอะไร กลุ่มเดียวกันไหม เฮ้ยหนึ่งสามสี่เก้า กลุ่มเดียวกันใช่ไหมครับพี่ลองดูนะครับกลุ่มเดียวกันพี่สังเกตให้ดีนะตำแหน่งดีทับดีเห็นไหม ตำแหน่งร้ายทับร้าย ถ้ากลุ่มเดียวกันเห็นไหมที่เราเรียกว่าเลือกบ้านอิง คนฮวงจุ้ยตะวันออกควรจะเลือกบ้านอิงทิศกลุ่มตะวันออกเข้าใจยังคนเป็นหมายเลขสี่ แสดงว่าทิศตะวันออกสี่เป็นกลุ่มตะวันออกจริงไหมครับก็มีอะไรบ้างทิศเหนือ ออกออกเฉียงใต้ทิศใต้แสดงว่าควรจะเลือกบ้านอิงสี่ทิศนี้เพราะบ้านสี่อิงสี่ทิศนี้เท่ากับเป็นบ้านตะวันออกด้วย เมื่อบ้านตะวันออกคนตะวันออกมันทำให้เวลาการจัดบ้านเห็นไหมตำแหน่งดีทับดีในช่องเดียวกัน แต่ตรงกันข้ามถ้าคนกับบ้านไม่เข้ากันถ้าดีบ้านก็จะหลายคนเนี่ยไงครับพี่
มันค้านกันใช่ไหมอาจารย์
อะไรนะครับ
ค้านกัน
มันจะค้านกันถูกต้อง ดังนั้นตอนนี้พี่เห็นว่าครับเวลาตำแหน่งดีทับดีมันจัดได้ง่ายเพราะในวิชาฮวงจุ้ยมันจะมีเกณฑ์ไว้ว่าประตูตู้โต๊ะเตียง เป็นตำแหน่งมงคล เตาไฟส้วมเป็นตำแหน่งอัปมงคล ประตูตู้โต๊ะเตียง ประตูเข้าบ้านก็ควรจะเปิดในตำแหน่งมงคลใช่ไหมใช่ ตู้เซฟควรจะวางตำแหน่งมงคลใช่ไหม โต๊ะทำงานควรจะตำแหน่งมงคลใช่ไหมเตียงนอนควรตำแหน่งมงคลใช่ไหมเนี่ยประตูตู้โต๊ะเตียงควรจะทับตำแหน่งดี พี่ครับทำไมต้องทับตำแหน่งดีถ้าเมื่อถ้าประตูเข้าบ้านอยู่ภัยพิบัติมรณะก็ไม่เหมาะสมจริงไหมประตูเข้าบ้านควรจะอยู่อายุหรือเจริญเข้ามาแล้วเป็นยังไงบ้างเป็นโซนดีเข้าใจไหม ดังนั้นนี่คือพื้นที่ในการวาง layout ด้วยฮวงจุ้ยแต่วิชานี้อย่าไปใส่ใจกับมันมากเพราะสุดท้าย